สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าน้าแต่แฉอีก เมื่อไหร่ที่ครีมขายไม่ออก จะมีการใช้ความเชื่อ ดึง FC ให้ช่วยเหลือ แนะ FC เตรียมหิ้งไว้เก็บเครื่องรางของขลัง ไลฟ์สดของน้าแต่เมื่อเช้านี้ครับ ที่คนพวกนี้วางแผนไว้ เมื่อไหร่ที่ครีม เลยขายไม่ออก เมื่อไหร่ที่สินค้าเริ่มเงียบ สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ และใช้หากินได้ตลอดเวลา คือความเชื่อ การสร้างความเชื่อให้คนเข้ามาช่วย มันจะมีแผนการทำอยู่ เดี๋ยวจะมีการจัดพิธีสวดมนต์ กางเต็นท์ทำบุญ ทำพิธี พุทธาภิเษกเครื่องรางของขลัง เอาพญานาคน้อย มาสวดมนต์ เอาลูกปัด เอาของขลังอะไรต่างๆนานา ที่ราคาถูก มาขายราคาแพงๆ ยัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในพญานาคน้อย ซื้อมา 19 บาท ยัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไป แล้วขาย 990 บาท เอาให้เนียนหน่อย ลุงต้องบวช ห่มขาวก่อน 7 วันก็ได้ หลายคลิป จากนั้นมาบวชพระ บวชพระก็ออกเหรียญ ออกตะกรุด ถ้าออก 3-4 เดือนจะขึ้นศาล ก็จะบวชก่อน เหรียญรุ่นแรก ชื่อ รุ่นน้ำตาซึม หลังเหรียญสลัก กินไปเรื่อยๆ พุทธาภิเษกออกให้ได้ 9 เหรียญ จะได้เป็นสิริมงคล รุ่นที่ 2 รวยไม่เลิก ข้างหลังเขียน ถ้าร้องไห้ เป็นแค่ 2 เหรียญนี้ ก็ขายกันไม่หวาดไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเหรียญที่ 3 ที่ 4 จะเป็นชุดโปรโมชั่น ชุดเกรดพรีเมียม บวชสัก 2 เดือน กว่าจะสึก หากระจาย FC ของขลัง เต็มหน้าบ้าน FC เตรียมหิ้งเลย เอาไว้ใส่ของขลังอย่างเดียวเลย ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลกขำขันครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่แก๊งหากินกับความเชื่อ ใช้กันมานักต่อนักแล้ว ยิ่งถ้าแก๊งไหนมีพระร่วมมือด้วย หรือมีพระเป็นนายใหญ่ ยิ่งหากินกับความเชื่อได้สะดวกมาก เพราะพระมีฐานลูกศิษย์อยู่ส่วนหนึ่งแล้ว สงสัยสำนักพุทธศาสนา คงต้องขยับเริ่มจับตากันไว้แต่เนิ่นๆ แล้วมั้งครับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จองเหรียญโอนไว จะเอามาให้คุณสามี เวลาขอซื้อเพชร คุณสามีจะได้โอนไวๆ ฮ่าฮ่าฮ่า มีเขาความจริง เพราะทุกอย่างนายใหญ่ วางแผนไว้ให้แล้ว แจ้งไปยังสำนักพุทธ อย่ามัวหลับอยู่นะคะ สุดยอดบักแต่ ที่มันกุจิก แฉแฉ ก็คือเรื่องสันดานสองผัวเมียนรกนี่เอง เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ขำกริ้งสุดกาก ฮ่าฮ่าฮ่า พลแตน มึงฟังได้ยินบ่หู อย่าหาว่าน้าสอน วันนี้เสนอตอน สร้างภาพ เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น สร้างภาพไปวันๆ ว่ารักครอบครัว ทุย ช่วงนี้ไอ้แต่ทำถูกใจ ตู่จริงๆ เปิดโปงความชั่ว ให้ FC ได้รับรู้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แต่เห็นไหมแตนทำคลิปกับตาชาญ มีความสุขทั้งที่แม่เสียใจ เรื่องของตาแต่อีแตนมันมีความสุข เห็นแล้วรับไม่ได้ค่ะ พวกตระกูลนี้เขาเป็นอะไรกัน ยายร้องไห้ แตนกับเห็นป้า เรื่องตลก ด่ามันเลยค่ะนะแต่เห็นด้วย พี่น้องกันทำไมพูดไม่ดีใส่กันคะ เจ้าเว้าถูกแล้วแต่ ออกมาเปิดโปงสันดานของมัน ให้ FC ได้รับรู้ ก็ดีแล้ว อย่าหาว่าน้าสอนตูละขำกาก นายแต่พูดถูกใจพี่มากไอ้น้อง ได้ยินบ่หู ติ่งไอ้ผลอีแตน ตูละขำ พฤติกรรมลอกเลียนแบบ ตาชาญอยู่ไกล ใครก็ลอกเลียนแบบ ตูละขำ ไม่มีใครด่าสองผัวเมียได้ มันเท่านายแต่แล้ว พวกติ่ง ไอ้จำเลย มึงอย่าปากดี ด่าพวกตู คนนอก เสือกรู้ดีละ พวกควายทั้งหลาย คนในครอบครัว ออกมานั่งแสมแพรมขนาดนี้ พวกมึงยังบอกไอ้พลอีแตน เป็นคนดีถูกใส่ร้าย วันนี้ให้คะแนนเต็ม10เลย กระทืบไร้ ให้นายแต่เลยนะครับ งานนี้ขายกันเอง ตระกูลอัปรี กลับตัวยังไม่สายนะ ย้ายข้าง แบบสอสอ งูเห่าก็ยังทันนะแต่ ฮ่าฮ่าฮ่า ตาชาญก็พ่อมึงนะไอ้แต่ เว้าไปทั่วทีป ทั่วแดน นะแต่พูดถูกแล้วครับ ขอแนะนำแต่ไปเข้าวงการตลกเลยนะ จบคดีนี้ ฮาล่ะ ขำแต่วะ ขอเป็น FC ชั่วคราวก่อนนะช่วงนี้ แต่แต่เอ้ย ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ สุดท้ายพวกมันก็แฉกันเอง แฉกันไปแฉกันมา สุดท้ายความลับก็ถูกเปิดเผย ฮ่าฮ่าฮ่า ช่วงนี้ปรบมือให้แต่แต่ รัวรัวเลยจ้า